สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ได้มันปูนาค่ะ มาจากพี่ที่เขากลับบ้านมาแล้วก็เอามาฝากนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็วันนี้จะทำอ่อมปูนานะคะ ได้น้ำปูนาที่พี่เขามาฝากปุ๊บเราก็เอามาตั้งหม้อนะคะโขลก หอมโขลกพริกใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ทุบตะไคร้ ใบมะกรูดใส่ลงไปด้วยนะคะ ดับคาวนะคะทุกคน ก็ตั้งให้เดือดค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็หม้อก็จะเริ่ม ร้อนแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมผักเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะใส่ลงไปนะคะ นี่ มันปูมันดีมากเลยค่ะ ฤดูนี้เนาะปูจะมันมากเลยค่ะ ได้มาปุ๊บเราก็จะมาโขลกแล้วก็เอาน้ำกรองน้ำเอาไว้ เอาไปต้มสุก แล้วก็กรอกใส่ตู้เย็นแช่ฟิตไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเริ่มเดือดแล้วจ้า ใครชอบทานบ้างคะ นี่ค่ะ พอเดือดปุ๊บนะคะ เราก็เติมต้นหอมผักชีนะคะ เติมถ้ามีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวเนาะ นี่ไม่มี มีแต่ต้นหอมก็ใส่ต้นหอมค่ะ แล้วก็ เติมน้ำปลาร้าไปนิดนึงนะคะ ผง ปรุงรสนะคะ ผงชูรสเนี่ยค่ะ ก็ปรุงตามใจชอบเนาะ บ้านกุ้งเรียกละแวกระดามนะคะ ละแวก็คือแกงเนี่ยแหละค่ะ กระดามก็คือปูเนาะ ปูนาเนี่ยค่ะ คือถ้าเกิด ได้ปูนามาน้อย แถวบ้านกุ้งเนาะ ก็จะเติมวุ้นเส้นเข้าไป ถ้าไม่มีวุ้นเส้นก็จะเป็นมะละกอสับ มะละกอขูดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ มีเผือกมีมันก็ใส่ไปได้ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน หน้าตาประมาณนี้ค่ะ นี่ ถ้ามีผักขะแยงใส่ผักขะแยงด้วยก็อร่อยนะคะ นี่จ้ะ ทานข้าวกันนะคะทุกคน นี่ หอมมากเลย ถ้าเป็นที่บ้านน้องก็จะทานคู่กับ ข้าวนะคะ ส้มตำ ไม่ใช่ส้มตำสิ พูดผิดนะคะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีนก็ได้ ทานกับผักนะ ผักสะเดาก็อร่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เรียกอีกอย่างก็คือจุกระดามก็ได้ค่ะที่บ้านเนาะ นี่ ทานข้าวนะคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ เราต้องใส่เครื่องให้ถึงเนาะ จะได้ไม่คาวนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ หน้าผากนี่กุ้งไปทำบุญมานะคะ ไปเจิมหน้าผากมาค่ะทุกคน หลวงพ่อท่านเจิมหน้าผากเพื่อความเป็นสิริมงคลให้นะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ ก็มานั่งทานข้าวกันต่อนะคะ นี่ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ